คำถามที่สองครับที่น้องจะถามกันเยอะมากๆเลยก็คือว่า ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าศึกษาในระบบรับตรงเนี่ยของมหาลัยที่เข้าร่วม Clearing House คราวนี้อย่างที่บอกไปนะฮะมันมีมหาลัยที่เข้าร่วม Clearing House กับมหาวิทยาลัยที่ไม่เข้าร่วม Clearing House ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยนะฮะ มันเรามาโฟกัสเฉพาะกลุ่มในมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วม Clearing House เนี่ยคำถามคือคำถามว่า นักเรียนที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาในมหาลัยที่เข้าร่วม Clearing House เนี่ย ทุกคนหรือเปล่าที่ต้องเข้ามายืนยันสิทธิ์คำตอบก็คือว่าแม้แต่มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วม Clearing House นะครับ ข้างในมหาวิทยาลัยเหล่านี้เนี่ยก็จะมีทั้งโครงการที่นะฮะรายงานตัวยืนยันสิทธิ์กับมหาวิทยาลัยแปลว่าตัวมหาลัยเขาอะฮะ เป็นมหาลัยที่เข้า Clearing House แต่มันมีบางโครงการของมหาลัยของเขาที่ นักเรียนเนี่ยไม่ต้องไปยืนยันสิทธิ์ใน Clearing House ยืนยันสิทธิ์โดยตรงกับมหาวิทยาลัยเลยเพราะฉะนั้นน้องเหล่านี้นะฮะก็ไม่ต้องมายืนยันสิทธิ์ผ่าน Clearing House แต่ถ้าน้องเนี่ยนะฮะมีสิทธิ์เข้าศึกษาในมหาลัยที่เข้าร่วม Clearing House แล้วโครงการที่น้องเนี่ยมีสิทธิ์ศึกษาเนี่ยดันเป็นโครงการที่กำหนดให้นักเรียนเนี่ยต้องเข้ามายืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาผ่าน Clearing House อ่ะนั่นแหละฮะถึงจะเกี่ยวข้องกับ Clearing House โดยตรงอ่ะมาดูตัวอย่างกันอย่างนี้แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับฮะยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัย A ฮะแห่งหนึ่งนะฮะเปิดรับตรง ยี่สิบ โครงการนะครับแต่มีเพียง สิบเอ็ด โครงการเท่านั้นที่เข้าร่วม Clearing House เพราะฉะนั้นนะคนที่จะเกี่ยวข้องกับ Clearing House ก็คือว่าผู้ที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาและต้องการที่จะยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาใน สิบเอ็ด โครงการนี้เท่านั้นครับที่จะต้องเข้ามาในระบบ Clearing House นะครับอีก เก้า โครงการนะครับที่มันไม่เข้าร่วม Clearing House เนี่ยก็ไปรายงานตัวยืนยันสิทธิ์กับคณะและมหาวิทยาลัยโดยตรงครับไม่ได้เกี่ยวข้องนั้นเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือว่าผู้ที่ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าศึกษาเนี่ยเฉพาะโครงการนะ ที่เข้าร่วม Clearing House เท่านั้นที่จะต้องเข้ามายืนยันสิทธิ์ส่วนใครที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาในโครงการรับตรงที่ไม่เข้าร่วม Clearing House ก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับระบบ Clearing House นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าดูแค่ชื่อมหาวิทยาลัยนะครับไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยถ้ามหาลัยแห่งนี้เข้า Clearing House แล้วทุกโครงการของเขาต้องเข้าเนี่ยไม่ใช่นะครับให้ดูว่าไอโครงการที่เรามีสิทธิ์เข้าศึกษานั้นเนี่ยมันมีข้อกำหนดให้เราเนี่ยยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาผ่าน Clearing House หรือเปล่าถ้ามีข้อกำหนดให้เราต้องยืนยันสิทธิ์ผ่าน Clearing House เนี่ยนั่นแหละครับเราถึงจะเกี่ยวข้องกับระบบ Clearing House ครับ